บอกว่าอีกุ้งบอกว่าสิเอาน้ำน้ำมันถังหนึ่ง หั่นฝอยๆเด้อนี่มีดเข้าๆนี่หั่นฝอยๆหั่นน้อยๆบ่มีถั่วงอกประเทศอันนี้บ่มีไปร้านใดก็บ่มีมันหมดเขาว่ามันขายดีพะนะ เพราะว่า คนเฮ็ดสงกรานต์เอาคนหยุดสงกรานต์แล้วเขากินแม่นบ่มื้อนี้ซุมื้อเขาเล่นมื้อนี้เขากินว่าซั่นเขากิน อัน ถั่วงอกเขากินข้าวปุ้นเขาเลยซื้อถั่วงอกดีพะนะ
เออกะจ้า อันเฮาใส่นั่นนี่อยู่ไสพ่อ
ไปถามกี่ร้าน
คนนั้นแบกมาให้
ใส่ผักแหม
ฮะ
ไอ้น้องแดนเซอร์อะชื่อไบเออร์อะที่มันมาจัดดอกบัว
กะจ้า
มันไปเข้าห้องน้ำก่อนมันบอกเดี๋ยวมันมาแบกให้
เอามาแล้วนี่นั่นถังนึงคนเดียว
นั่นแหละเดี๋ยวเหลืออีกถังหนึ่งมันจะแบกให้มันไปเข้าห้องน้ำอยู่
คุณแม่เอาน้ำไม่กินเยอะยัง ยังไงก็มีน้ำไว้ก่อนตัวเนาะ
อืม
ตอนนี้เราจะทำอาหารก็คือ น้ำยาข้าวปุ้นนะจ๊ะ
น้องดาวเหมือนเดิม ชัวร์ด้วย
ต้องเอาสาดมาปูหั่นอีกพื้นหนึ่งแต่บ่มีสาดเก่าๆมาอีกติมาปูหั่น ปูหั่นพื้นหนึ่งอีก
โอ้ทุ่งปุ๋ยก็ได้
คู่ถังผู้ใดล่ะนั่นน่ะ สาดเก่าๆมาปูอีกพื้นหนึ่งก็ได้ตัวค่ำม่านสิได้มีหม่องนั่ง
โอ้ย
มันหลายคน
นั่งโลดผู้ใดอยากนั่งไปหามาขยะดอกนี่
หลายคนเฮ็ดใส่ซอยกันมันจะได้แล้วไวๆ เอานี่ผักนางอาญาเอาไปเฮ็ดเอาไปล้าง
อาการเริ่มบ่ดีแล้วสิได้ลาแล้วบัดนี้มื้อนี้
ไปเฮ็ดไปล้างไปเซอะให้มันแล้วเซอะแล้วก็ใส่ถุงนี่ถุงเนี่ยถุงนี่
แม่
แม่เอาถุงเล็ก
มื้อนี้หนูอาการบ่ดีสิได้ลาแล้วมื้อนี้
ถุงเล็กก็ได้
ฮะ
อาการบ่ดี
เมื่อใดมึงสิดีก่อ
จัก
ให้ถามแหน่
มันดีแล้ว
กูเห็นแต่มันย่างไวๆๆๆอยู่ซุมื้อนั่นล่ะมื้อใดดีบ่ดีก็ได้
บ่มื้ออันนั้นดิ มื้ออันดีก็ดีมื้อบ่ดีก็บ่ดีเดะแม่
เออ
มาเฮ็ดหลี่มาเฮ็ดเสียงเนาะหลี่อยู่ดากรถเปียกๆพะนะ
เอาก็ยังว่าลี้เนาะบ่ให้คนรู้จักเนาะ
เจนมาเฮ็ดหลี่เฮ็ดหยังเนาะ
บ่ลี้เฮ็ดจั่งใดซั้น สิไปเฮ็ด
ยับไป
ให้คนได้เห็นซั้นบ่
อื้อหือ
เอา
เอ้ยเนาะ
กะพี่ฉันแหละ กะพี่สีเขียวคือกันนะคะ ฮะ ดอกหอมนั่นเลยล่ะ
ครั้งแรกเอ้าตะไคร้เฮาอยู่ไสบัดนี้คือบ่มีตะไคร้
บ่มีแล้วอยู่
ว่าเอาตะไคร้บ่เอาตะไคร้เลยติ
อืม
โอ้ย
มีแต่ผักอย่างเดียวกับใบมะกรูด
อำนาจมันเอาไว้มีบ่อยู่รถไปหามาดู
ไม่มีไม่มีไม่มี
นำอีตุ้ยนี่บัดนี้
อ๋ออีกแล้ว
ไปขอนำอีหนุ่ยอีกแล้วโอ้ยว่าให้เอาตะไคร้สังหลังอยู่นั่นก็บ่เอาเนาะ
มีอะไรบุ
ซื้อของก็ได้
กะจ้า
แม่เด้อ
ที่เฮามันมีอยู่เดะล่ะ
ฮะ
ที่ใส่ผักแหม
อันไหน
ที่เราใส่ผักตะกี้
กระจาดอยู่ไส
กระจาดพ่ออยู่ไสกระจาดเราอะ
ไปเอามาตัว เอาหั่นใส่
เอ้ามื้อนั้นหนูเอากระจาดมาให้สองอันพู้นเดะน่ะ
อันบักอันตำใส่จัก10หน่วย20หน่วยก็ได้ดอกเพราะว่ามันบ่มีอันนั้น
พริกย่างนี่บ่งามบ่งามเหี่ยวก็เหี่ยว
คือว่ากระจาดเรามีอยู่
จากกระจาดคือบ่มีมีกระเปียวมาแม่ดาว
บ่ของหนูให้แต่มื้อนั้นแล้วบ่รู้ว่าเอาไว้ไสหนูบ่ได้เป็นคนเก็บ
มีแต่กระจาดใส่ข้าวปุ้นมานั่นล่ะเทข้าวปุ้นใส่ถุงออกมาได้บ่
ได้
ไปเอามาเลย
ของหนูอันบักใหญ่แต่สองอัน
ลุง ไปเอากระจาดข้าวปุ้นมา
เออเทศหลบเอากระจาดมาใส่
เทใส่ถุงเอาข้าวปุ้นใส่ถุงเออเอา
แล้วใส่ผัก
เทใส่ผักมื้อนั้นน่ะหนูเอา
ข้าวปุ้นเอามาจักสองอันนั่น
มันจังเสด็จมันจัง
มาให้
เออเอาอันถ้วยเท่าๆนั่น
เสด็จน้ำ โอ้ ยบ่ทันใจกูเนาะ
มีดก็เอามาดวงเดียวบัดนี้ สิเฮ็ดซอยกัน
มื้อนั้นหนูก็อัน
เอามีดมาดวงหนึ่งดวงยาวๆน่ะมีดเฮามานำ
ให้ กระจาดไว้แล้วก็บ่เก็บไว้เว้ย
เฮ็ดซอยกันบ่แล้วง่าย มันของหลาย สิเฮ็ดนอมๆผู้เดียวก็บ่แล้วเด้
เฮ็ดหยังหลายแท้ จังก๋วยเตี๋ยว
อย่าง แล้วแต่ผู้ใด ผู้ใดอยากก๋วยเตี๋ยวก็ไปผู้ใดบ่อยากก๋วยเตี๋ยวก็มากิน แล้วแต่ กูเห็นแต่มันบ่ยั่งล่ะ
เบิดเกลี้ยงตับ
รอบเดือกก็หมดแล้วเนาะ
ผู้ใดล่ะมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว
มี
ว่าอีหยังอัน FC อัน
FC ถือ
เพิ่นวันเกิดเพิ่นอยู่เมืองนอก
FC อัน วันเกิดเพิ่นซั้น
อ๋อ
นะไปเนาะ
บ่เป็นหยังนี่ล่ะติ
เลยมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
มึงนั่งอยู่หยังซื่อๆมึงคือบ่แกะซอยลาว
มีมีดดวงเดียวเนาะ
โอ้
<laughs>
อันนี้ก็ใส่จักเครื่องป๊าดมันเอาให้เฮาหลายแต่มันอยากขายเนาะ
แกะอันนี้ก็ได้ <coughs> นั่น นั่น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 
แม่ดุยๆโอ้ยเอาสาดขอมหัวเนาะโพดให้
นั่นเป็นได เป็นได
เห็นกระเป๋าเห็นกระเป๋าแม่ลำไยอยู่หั่นบ่ล่ะกระเป๋าน้อย
เห็นบ่มีผู้ลักเอาดอกเสียงไว้นี่ล่ะ
บ่ว่าลักดอกย่านหลุงหม่องวางหม่องนะ
อยู่นำมัน คุณนายแม่นี่ล่ะจ้า
ไปหากูปอกหนูลาก่อน
เอานี่เครื่องใส่เครื่อง
หนูลามื้อนี้อีกมื้อหนึ่ง
เดี๋ยวให้นางอันนี้ไปเอาอัน
บ่ไหว
อันนั้นก็ได้มาเทื่อละอย่างนั่นก็ได้บ่มี
แต่
บ่มี
ไปเอาน้ำข่อยไปเอาเด้อน่ะข่อยนั้นยังบ่มาเอามาอยู่ไม่ใช่ข่อยหิวผู้เดียวสองถังข่อยก็ตาย
อากาศมันเปลี่ยนไปไหมแม่ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวไข้เดี๋ยวฝนบัดทีนี้แม่นบ่ซะถ้าปรับสภาพ
บ่สลาดบ่อัน เฮ็ด เอาใส่ส่ำนี้ล่ะ
บ่ทันบัดทีนี้
อยากขายอยากขายขิงก็ได้
หนูเป็นเซาแล้วทีหนึ่งหนูมาเป็นอีกรอบหนึ่งแล้ว
ขิงกระชาย
ว่าน้ำเขาจะยกมาให้เขาจะไปอาบน้ำอยู่วัดทำไมทุ่มหนึ่งเขาจะมา
ไผ
อีนางนี่แหละ
ดุยๆ
ไผว่าน้ำอีหยัง
ไปยกน้ำมาให้แม่นะลูกไปอยู่นำแม่นุ้ยบ่
ฮะ น้ำอีหยัง
นี่ถังหนึ่งย่างอยู่นั่นแหละ
น้ำถังหนึ่งเตะถังหนึ่งหรือสอง
ถังเดียวถังนึงเอามาแล้ว
บ่น้ำอีหยังเขาสิเอาเนี่ยน้ำหยังมาให้
ถังหนึ่งออกมาแล้วว่าซั่น ถังหยัง
น้ำถังนี่แหละเดี๋ยว
ก็ถังน้ำกินนี่ล่ะ
เอาน้ำถังมาถังหนึ่งนำแม่นุ้ย
ถังนึงเพิ่นจงไว้ให้กับแม่นุ้ยน่ะ
ไปลูกไปไปเอามาแล้วลูกนะ
เออ
<laughs> เขาใช้ง่ายจะตาย
คือเว้าม่วน
<laughs>
เพิ่นให้สองถังเนาะนั่นพอดีเออ
เหลือจ้าคุณนายแม่ ซื้อแต่17นะจ๊ะ71
หัวหน้า หัวหน้าตัวโพสต์ลงอยู่มื้อวานน่ะ178แต่บ่ได้ซื้อ
<laughs> มื้อนี้เลขลาวมื้อนี้เลขลาวซื้อไปเลย16กับ17
เข้าเว็บไม่ได้ค่ะ เพราะว่าไม่มีขึ้น
ตัวละ50 บาทละตี
นั่นมีดฟานพักวันนี้
นี่เด้เอา อาจารย์
โอ้ของหนูอันบักใหญ่
อืม
เอาอีก
จะเอาของหนูไปทิ่มใส่
เออแต่มันพอดีแล้วนั่นน่ะ
ก็มีแค่นี้แหละจะเอาอันใหญ่มาจากไหน
แต่สองอันพู้น
ใส่ไปเลยจ้า
ของหนูอันบักใหญ่เด้มื้อตอนนั้นน่ะ
ซ้ำนี่แหละใหญ่แหละมันไม่มองว่าง
อันบักใหญ่แต่สองอัน อุตส่าห์เอาของใส่แล้ว
ออกรถหกล้อ
น้ำมาได้ถังนึงเต้างับงับ
หาย
ออกรถหกล้อกันบัดนี้
โลหลอกกันเต็มมือเก่า
ใครเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเจ้าภาพเนี่ย
ไม่งานวันเกิด
เกิดใคร
ของ FC มั้ง
FC FC มื้อนี้เกิดอยากกินพี่น้องเอ้ย อยากกินหยังมาติ อยากกินซุปเปอร์ตีน
เอาขิงฉันก็ไม่กินหรอกตีนไก่นะฉันกินไม่เป็น
โอ้ยกินบ่เป็นก็บ่
แซ่บดีแม่
กินบ่เป็นกันร่อนก็บ่ต้องกินดอกมันจั่งบ่เปลียง
ต้องเฮ็ดเปื่อยๆมันแซ่บ
ฉันไม่กินอยู่แล้วแม่ทำก็ทำให้แม่ตำน้ำพริกเฉย
เออ เออ ไม่ต้องกินหรอกจ้ะมันเปลียงจ้ะ
ค่อยกินก๋วยเตี๋ยวนะ
ตะกี้แม่เอื้อนหนูเด้
ๆ กินก๋วยเตี๋ยวเด้อ พอกินก๋วยเตี๋ยว
นางดาวไปใส่
เอา
ดีกว่า
นางดาวไปใส่ซั่น
มาอันอย่างที่ให้เด็ดเอามาที่เด็ด
เดี๋ยวนี้มีผู้ใหม่แล้วหรือบ่เอิ้นจักเที่ยติ
เดี๋ยวนี้มีผู้ใหม่เอิ้นแม่
น้อยใจแม่ย่าบ่ ฮะ
เอามาอันอย่างที่ให้เด็ดเอา
เอิ้นยาย
น้อยใจ <laughs> เอาฮอดยามก็มาตั่วลูกแต่ละมื้อนั่นว่าคุณนายแม่มาฮอดยามใดน้อเลามีหยังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็มา
มาที่เด็ดช่วย
ไม่มีอะไร
ถามแหน่ตั่ว
บ่มีอะไรดอกเออน่ะมีแต่ทาง
คันมื้อใดมีแนวเฮ็ดก็สิเอิ้นมื้อใดบ่มีแนวเฮ็ดก็สิบ่เอิ้นดอก
เด็ดออกจากขัว
แล้วไปแค่กับเอิ้นไปลาพาแม่ไปอาบน้ำแน่
น้อยใจแม่ย่า <laughs> เอ้าเดี๋ยวนี้เขาก็มีผู้พาไปแล้วเนาะเขาก็มีผู้ติดตามแล้วเนาะ
ลาพาแม่ไปอาบน้ำแน่
สิเอาอำมาตย์โอ้สิเอาอันสนมเสนาสะทาสีไฟมาซ้ายฝ่ายขวาบ่ เออเอาฝ่ายซ้ายก็ได้
<laughs>
อันนี้ฝ่ายขวาอันนี้ฝ่ายซ้ายบ่เอออังหั้นก็ได้ <laughs> เอาอังหั้นล่ะ
พาแม่ไปแน่
<laughs>
พาแม่ไปแน่
ปลาทูเด้แมวมีปลาทูแม่นบ่ นี่เด้
ฮะ
เอาตู้แกไป
ยังเลยจ้ะ ก็ให้น้องแกะไปเลยจ้ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงแกะใส่ถุงไปเลยจ้ะ
เอาบักใหญ่จังเลย
แม่หนูสิตำ
อันนี้รอใส่ผัก
เอามาปลาทูมาให้แกง
ถุงใส่ผัก แกะใส่อันนี้ก็ได้ตัว แกะใส่ถาด อันนั้นก็หั่นมาใบมะกรูดหั่นมาให้เขา
ฮะบ่
จะได้โขลกใส่ครกด้วยกัน
นี่ช่วง
โอ้ยไม่แม่น
เอาขิงใส่นำ
เดี๋ยวเปล่า
บ่ได้ถามติบ่ได้ถามเขาติตะไคร้นะคือบ่มีผู้ไปถาม
บ่มีแล้วเนาะ
ใส่ตะไคร้มันก็แจกข้าวเด้ เขามีอยู่แล้วล่ะเขาเฮ็ดกินไปถามไป เอามาจัก3-4หยัง
กล้าตาม
พริกแกงวางอยู่ตรงไหนคู่ถังเราน่ะไปเอามาอยู่ในรถ
เอามาให้แล้ว
ไหนอ่ะ นี่นะอ๋อ พริกแกง อันเพื่อนสาว
แม่นหยัง
ย่างไปถามตะไคร้มาดูจักเงียงสองสามเงียงดูนำเขา
หนูยำจาก ยิ้มก่อนนะ สิเซาไข้บ่
ไหน อาบได้บ่เราบ่น้องพ่อใหญ่นั่นเรานอนมองพ่อใหญ่อัน มองพ่อนั่นล่ะมองค่อยว่านี่ล่ะนี่เออนั่นล่ะ
บ่
เออทงปุ๋ยห้องนั่นล่ะ
อืม
นั่น เจ้าก็ยืนอยู่ทางหญ้า
ลืมบอกให้นางอันถาม
คันว่าหามไปหั่น ข้างเต้นพ่อใหญ่อาทิตย์พุ่นแต่ว่ามันบ่มีแนวบังหั่น
เขากำลังทำ ก๋วยเตี๋ยวอยู่
มื้อนี้ว่าสิถามหมอโอ้ว่าสิซื้อหม้อเด้มื้อนี้
หมอยายหนุ่ยช่วงนี้ไม่ว่างเขากำลังกวนอันนั้นก๋วยเตี๋ยวอยู่
โอ้ยจักอิหยัง
ตั้งสองหม้อสามหม้อเลย
เขาก็สิบ่เขาบ่เอาหม้อมาติ
บ่ ล้างแล้วเด้อ เขาให้
ถามเบิ่งหม้อนำแหน่เด้อแม่
จ้ะ
ว่างหรือบ่ว่างคันว่างก็เอามานำเลยจ้า หั่นอันนี้ใส่นำนี่สิได้ตำใส่กันดาว ใบมะกรูดอะ หั่นใส่กันด้วยลูก
เอายามันบ่ทันได้เบิดฤทธิ์ติหือ มันคืออยากไปแต่อยากนอนแท้
บ่แล้ว
สินอนหยังกะดอกกะเดี้ยนอนมาแต่น้อยเท่าใหญ่ตั่ว นอนจนว่าหลังเป๋เลดเซด